ล่าสุดเลยนะจากออกจากบ้านเลยนะครับจากนนทบุรีเลยนะก็25 โลลิตรครับสนุกดีครับ happy ดีครับ
ตามสโลแกนเขาเลยค่ะ ขับรถแล้วประหยัดแล้วก็สนุกค่ะ
ว้าวมากเลย
ตกใจเลยครับ
ก็รู้สึกแบบดีใจมากนะครับ แล้วก็ได้มาถึงมาแบบผ่อนคลายมาเที่ยวด้วยครับผม พอดีว่ามีแผนจะซื้อรถใหม่พอดีนะครับ แล้วทีนี้ก็ศึกษามาหลายยี่ห้อเลย แล้วก็เจอว่าทาง MG อะครับเขามีเรื่องของราคา แล้วก็รวมถึงพวกอัตราการเปลี่ยนน้ำมันนะครับ ผมก็เลยตัดสินใจเลือกซื้อตัว MG ครับ
เพราะว่าเขาประหยัดน้ำมันค่ะ เพราะว่ากว่าจะออกรถได้อะก็คือไป test drive ประมาณ 2-3 รอบค่ะ
ตอนแรกก็ดูไว้หลายแบรนด์เหมือนกันครับแต่ว่าพอลองไป test หลาย ๆ ที่ครับทั้งแบรนด์อื่นแล้วก็แบรนด์นี้ก็รู้สึกชอบอันนี้มากกว่าแล้วก็ตอบโจทย์ผมมากกว่าครับ
อยากลองครับ <laughs> เห็นเขาว่าประหยัดก็เลยอยากลองดูมั่งครับ
ประทับใจมากครับ ก็คือเรื่องของการทิ้งโค้งอะไรเงี้ยคือเรื่องของพวงมาลัยก็แม่นนะครับ
เมื่อเช้าที่ขับมาค่ะ ตกใจมากตัวเองอ่ะพอมาถึง ปั๊มน้ำมันเนอะที่ต้องเติมน้ำมันนะคะก็ได้ 24 กิโลเมตรต่อลิตร คือแบบโอเคประหยัดน้ำมันมาก
ก็ตอบโจทย์นะครับ
ประหยัดสุดยอดเลยค่ะ แนะนำเลยตัวนี้ โอเค
ก่อนอื่นต้องขอบคุณทาง MG ก่อนเลยนะครับ ที่ให้โอกาสได้มากินเที่ยวนะครับ กินหรูอยู่สบายนะครับ แล้วก็แจก gift voucher เยอะมาก รวมถึงของขวัญรางวัลเต็มที่นะครับ
ก็เป็นกิจกรรมที่ดีนะคะทำให้เรารู้ว่ารถ MG3 อะค่ะมีประสิทธิภาพในการทำงานยังไงมากขึ้น
สนุกดีครับ happy ดีครับ ไม่เคยทำอะไรแบบนี้เหมือนกันก็สนุกดีครับ happy
ก็อยากจะแนะนำตัวรุ่นดีของ MG เนี่ยเขาให้พวก option น่ะมาเยอะอยู่ ก็จะมีพวก cruise control อะไรเงี้ยครับ แล้วก็เรื่องของระบบเกียร์ แล้วก็เรื่องของตัว auto brake hold เนี่ยที่ผมประทับใจอีกอันหนึ่งในรุ่นที่ต่ำสุดแต่ว่ามีฟังก์ชันครบทุกอย่าง นี่ผมก็ประทับใจครับ
ใครที่กำลังลังเลนะคะ คุณลองไป test drive ดูนะคะ ตอนนี้เขามีจัดกิจกรรมได้ 10,000 นะ ที่วิ่งถ้าวิ่งว่าได้กิโลเยอะมากที่สุดจะได้ 10,000 กับการแชร์กิจกรรมอะค่ะ ก็อยากให้ลองดูเพราะว่ารถคันนี้ขับประหยัดสนุกดีค่ะ
ผมว่าต้องดูโจทย์ตัวเองอะครับว่าเราต้องการอะไรรถแต่ละคนมันแบบความต้องการมันไม่เหมือนกันนะครับ
ให้เปิดใจอะค่ะ แล้วก็จะได้รู้ถึงความประหยัดว่าความประหยัดเป็นยังไง ประหยัดเงินเดือนนึงก็ 20 วันนี่ลองมาก็ประหยัดเยอะอยู่นะคะ ก็ประหยัดไปประมาณเกือบหมื่นอยู่อะค่ะ เมื่อเทียบกับเมื่อที่เราต้องเดินทางทุกวันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ